ประตูแรกมาเลยครับ ยีซุงมาครับส่วนหน้าหมายเลข9ครับของทางฝั่ง ผู้มาเยือนครับยิงทีมขึ้นนำไปก่อนแต่ดูตรงนี้ก่อนโดลวิทพักแรกโอ้โห ยาวไปหน่อยครับ เคลียร์ทิ้งมาเลยครับทางด้านของกิรติครับ โอ้โห ครับ จะแก้เกมยังไงครับเจ้าบ้านครับโดนขึ้นนำไปก่อนครับในเกมนี้ขอทุ่มอะไรครับโดลวิท สุวรรณะขวาเปิดโค้งบอลฉลับลูกนี้นพรัตน์เป็นนพนันครับเก็บได้แล้วสาดยาวขึ้นหน้ามาเลยครับยีซุงมาลูกนี้เจอกับ อนุวัฒน์ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วเบิ้ลมาลูกนี้มีนาราทิพย์รองอยู่แล้วครับมา ครับ โคเน่ ภูรินันท์ครับ ยกลูกนี้เป่าที่วรพจน์บอลตกพื้นแล้วโอ้โห ออฟไซด์ครับ บอลตักลูกนี้ของพิรนันท์ครับ ล้ำหน้าไปก่อนครับทางด้านของวรพจน์สมซ่าครับแม่ยัง ยืนกับดักล้ำหน้ากันได้ดีเลยครับแนวรับของสยาม FC ครับ ลูกตั้งแต่ตรงนี้ คงเดชครับ เป่าทีโอทิสโอ้โหแล้วพักได้อีกแล้วครับแล้วเหมือนจะกักกันไปหน่อยแล้วครับแม่เสียบอลให้กับนนทบุรีบอลที่โคเน่ครับฝากซ้ายมาบุรินันท์ ให้มาโคเน่ย้อนหลังเหมือนกันครับโอ้โหเราสกัดลูกนี้ไปฉลับโชคลาภครับออกข้างเป็นบอลทุ่มของสยาม FC ครับมา ยังไม่ถอดใจครับ ทางฝั่งกองเชียร์ของเจ้าบ้านอย่างนนทบุรีครับ โดนขึ้นนำไปก่อนครับในเกมนี้ บอลที่โคเน่ ให้มาที่ครับ ทางขวาโดลวิท เจอกับนพนันลูกนี้โดลวิทวนอยู่แล้วให้ช่องนี้เก็บได้ด้วยขวาตวัดบอลโอ้โหแม่ เหมือนจะมีฉลับอะไรครับ เป็นลูกเตะมุมครับครั้งที่2ครับของนนทบุรีครับเอาครับมาดูว่าจะลุ้นประตูตีเสมอได้หรือเปล่าครับมา เป็นชุติคมคนเดิมแหละครับ เอาครับ เตะมุมครับเท้าซ้ายเปิดโค้งเข้าหาประตูครับชุติคมเปิดลูกนี้ไม่ขึ้นเท่าไหร่แล้วข้ามลูกนี้โอ้โห มันจะเป็นลูกสูตรหรือเปล่าครับแต่ว่า ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับแม่ยังช่วยกันไม่ได้ครับแนวรับของสยาม FC